นั่นแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันเนาะ แน่สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับตัวละครสุดคลาสสิก The Trapper กันครับและวันนี้ก็เป็นวันดวงเฮงของใครหลายๆคนนะฉะนั้นแล้วเย็นนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเงินทองไหลมาเทมากันนะครับสำหรับสไตล์ที่จะมาเล่นวันนี้ก็จะมีกางแท็บเองกางแท็บไวแล้วก็ล็อกเครื่องฉ่ำๆกันเลยครับล็อกเครื่องอันแรกครับอ้อมกอดความกลัวหลังจากเราแขวนและเดินห่างออกจากตะขอสิบหกเมตรเครื่องทุกเครื่องจะถูกล็อกสิบวินาทีครับแล้วถ้าเกิดแขวนครบทุกคนเครื่องทุกเครื่องจะถูกล็อกสี่สิบวินาทีแถมเรายังเห็นคนที่เป็นขาแมงมุมด้วยหกวินาทีเนาะต่อมาสวิตช์คนตายล็อกเครื่องเช่นกันฮะหลังจากเราแขวนเซอร์เรียบร้อยแล้วคนที่ปล่อยมือออกจากเครื่องเครื่องนั้นจะถูกล็อกห้าสิบวินาทีครับจัดว่านานมากเลยแต่ว่าจะล็อกเครื่องแรกเครื่องเดียวต่อหนึ่งแขวนนะและอีกตัวครับล็อกมรณะโอ้โหชื่อตรงตัวเลยถ้าเกิดว่าเซอร์ปั่นเครื่องเสร็จเนี่ยเครื่องถัดไปที่ปั่นได้มากที่สุดจะถูกล็อกยี่สิบห้าวินาทีครับบอกเลยว่าแค่สามตัวนี้เซอร์หงุดหงิดมากครับและสุดท้ายครับอันนี้ไม่ใช่ล็อกเครื่องเนาะกำเนิดแต่แสงอันนี้พกมาเอาไว้ป้องกันระเบิดและไฟฉายเนาะเวลาเราโดนตาเราจะไม่บอดฮะแล้วเราจะเห็นออร่าคนที่พยายามจะทำให้เราตาบอดด้วยนะสิบวินาที ต่อมาในส่วนของ add-on หินสีรุ้งตัวนี้จะทำให้แถบกลางเองครับทุกๆสามสิบวินาทีและอีกตัวตัวนี้จะทำให้เรากางแถบไวขึ้นครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำให้หนีออกจากกับดักเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคที่เอามาก็ประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้เป็นอีลูกช่างล็อกแต่เย็นนี้อย่าเลขล็อกก็พอไปครับ แม่ น่าจะมาด้วยกันฮะ เล่นน้องเฟิงกันสามคนเลย
Uh-oh.
สเต็ปเดิมฮะไม่รีบไม่ร้อน ไปเรื่อยๆ โอเค เราน่าจะโซนได้แถวนี้ฮะทุ่งสังหารเลยหญ้าเพียบ ใกล้ๆบ้านเล็กด้วย โอเค เราจะวางแต่ช่วงตรงหญ้าเนาะ เอ้าตรงนี้มีเสียง สวัสดีครับ เจอเป็นท่านผู้พัฒนาครับ วางโชว์เลย แล้วเขาก็พับโชว์เช่นกัน แหม่จะวางหลอกซะหน่อยฮะ ไปไหนก็ไปลูก ยังไม่เสร็จธุระ น่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราวางไว้ข้างบนบ้างฮะนี่ตรงหัวมุมโค้ง ปึ๊บ โอ้โหอยู่รอ มันยังไงอะฮะ อันนี้หนึ่งแผลไหม เอ้ยอะไรอะ โอ้โห หมองูตายเพราะงูเก็บก่อน โอ้เสียเชิงหมดเลย เอ้า เฮ้ยมีเสียง มีเสียงคนทำอะไร เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะลูก โอเค เครื่องเสียงดัง เครื่องเสียงดัง โอเคฮะ ล็อกเพิ่งทำงาน แหม่ จะเอาสักแผลเนาะ ไม่เป็นไรฮะ เล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆ วางไว้ก่อน ทางด้งทางเดิน แต่ใจจริงอยากจะไปโซนตรงหลังเล็กนะ เพราะว่าเรา วางตรงนู้นไว้เยอะแล้วเนาะ ช่วยกันเป็นที่เรียบร้อยฮะ ฉีกออก ใครที่มาช่วยเอ่ย ชิคเก้น เป็นน้องเฟิงอีกแล้ว เอา มันต้องอย่างนั้นสิ มาลูกมา เอามีคนมาช่วยครับ อุ้มเลยดีกว่าเนาะ โอเค แหม แล้วเขาก็เอาจนติดไง แต่ไม่เป็นไรฮะ เครื่องเราอยู่ฝั่งนู้น ถือว่าโอเคฮะ เขายังมาดื้อด้านปั่นแถวนี้กัน ช่วยกันละ ไม่รอหน่อยเหรอ แบบไปปั่นอะไรอย่างเงี้ย เอาใครดี ไอ้นี่ดื้อ ไอ้นี่ดื้อ โอ้โห ไม่มีเสียงสักแอะ น่าจะเอามือถือมาครับ สวัสดีครับ พับเลย พับเลยลูก เอาพับอะไรฝั่งนี้ ไอ้นุ่นติดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เห็นหัวไวๆ ไม่น่าทันฮะ กลับมาอุ้มน้องเฟิงง่ายกว่า ชิคเก้นเนาะ โอเค เก็บไปฮะ เดี๋ยวเรา ไปเล่นฝั่งนู้น เครื่องติดก็ล็อกต่อเนาะ นั่นแน่ มีกระโดดล่อด้วย หรือเขาโดดหนีวะ อ่ะ ตรงนี้ละกัน เมื่อกี้กระโดดเข้ามาอยู่ไม่เอ่ย เงียบกริบเลยฮะ ไปรีโคบกันฝั่งนู้นอยู่แน่เลย เดี๋ยวเราเก็บกระดักมาฝั่งนี้บ้างดีกว่า เปลี่ยนที่ก่อนฮะ เอาประตูน้อยๆนี่แหละ เนียนไหมไม่รู้ มา เก็บก่อน นู่นอยู่อันนึง เฮ้ย เอาไปหนึ่งแผลเนาะ แหม ไม่ได้มาไล่นะเนี่ย ผมว่าจะมาเก็บอันนี้ฮะ เราต้องย้ายก่อน เราจะไปเล่นโซนฝั่งนู้น หน้าต่างนี้น่าจะใช้ได้เนาะ เอา แล้วกับดักทำงานไง ถูกต้องครับแบบนี้ โอเค สวยๆฮะ เมื่อกี้เห็นอะไรเป็นแดงๆ เป็นน้องเฟิงครับข้างบน เอาไม้ไม่เข้าฮะ โดดหน้าต่าง ถูกต้องครับ มาลูกมา แหม มันจะพอเหมาะพอเจาะอะไรอย่างนี้เนาะ เราเพิ่งวางไปเอง เหลือแขวนตะขอเดิมเลยฮะ นี่ไง ยังอยู่ด้วย ประมาทเหรอลูก ฮะ ประมาทเหรอ เปลี่ยนคนฮะ ให้เขาช่วยกันเลย พับ ถูกต้องครับ อันนี้ทันไหม โดดลูก สวย โอเค เมื่อกี้เพิ่งช่วยกันตะขอนี้เนาะ อยู่ไม่เอ่ย ไม่น่าอยู่ฮะ นกเพิ่งบินลงมา อาจจะวิ่งมาโซนนี้ เครื่องไม่ดัง อ๋อ มันล็อก สี่สิบ วิเนาะ แล้วอันนี้อะไรมาอยู่ซักข้างบนเชียว โอเค ไม่อยู่ ไม่รู้ไปทางไหน อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงหญ้าฮะ ปึ๊บ สวยๆ เอา เอาแยะ หมองูตายเพราะงู <laughs> ลืมไปเลยว่าวางเอาไว้เนาะ เอ้ย มีเสียง จินตนาการไปฮะ เขาฉีกออกเนาะ แหม มันใช้ดีจริงๆฮะ เลี้ยวซ้ายไหม ไม่ซ้าย นี่ล่ะ วนหรือเปล่า พับเลย พับเลยแล้วก็ฉีก เอา ให้มันได้อย่างนี้สิ เอามีคนช่วยเลยครับ แปลว่าเมื่อกี้อยู่ตรงนี้สามคน พับเลยไหม ขอบคุณครับ วนรอบบ้านไหมลูก สักรอบมา อันนี้ไง โดด ไม่โดดฮะ เดี๋ยวลงรอบไปทางนี้ เอ้า ไม่มีเนาะ ตายยงตายยาก เออ ขอหยุดดูว่ะ เอ้า เครื่องติดแล้วครับ เอาลงมาข้างล่างเลยแล้วกัน เหลือเครื่องเดียวแล้ว โอเค พอเครื่องติดก็จะล็อก ยี่สิบห้า วิเนาะ เฮ้ย สวยอยู่ เขาปั่นสวยอยู่ฮะ อะไรแดงๆ อ๋อ มี standby ฮะ อยู่นี่ไง น้องเฟิงอีกแล้ว โอเคเนาะ ยัง ยังลืมหูลืมตาวิ่งอยู่ แต่ก็โดนอยู่ดีฮะ ตายยากไหม ไม่มีเนาะ เออ เราแขวนอะไรใครไปไม่ได้นับเลยเนี่ย ยังไม่ตายสักคนทุกคน อุ๊ย เครื่องล็อก ตรงนู้นแก้แถบ เป็นท่านผู้พัฒนาเนาะ งั้นก็ยากหน่อยฮะ อยู่ฝั่งเดียวตอนนี้ เออ เอ้า ล่วงลงมาได้ไงเนี่ย ไอ้นี่เชฟปิงอุ้ม แหม ไอเราก็ว่ายืนเฉยๆทำไมวะ อ๋อ เขาปิงเนาะ สวัสดีครับ แหม ไปช่วยเพื่อนไม่ทันเนาะ ซอยขาซะด้วย งั้นไม่ตามฮะ อุ้มดีกว่า โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยอีกหนึ่งคนนะฮะ เหลือสองคนสบายแล้ว จะเนียนเหรอครับ เห็นนะ อุ้ยแต่เมื่อกี้มิดเลยนะ เมื่อกี้ไปนั่งข้างเครื่องคือแบบไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย อะไรอะ เดินผ่านไปเฉยเลย โอ้โห อันนี้ออกขวามีหน้าต่าง โดดไม่ได้แน่นอน สวยฮะ วนตรงนี้แหละ วนตรงนี้แหละ พับ ถูกต้องครับ แล้ววนไปทางนู้นไง เข้าวาร์ปว่ะ โอเค เดี๋ยวเรารีบออกวาร์ปไปฮะ เมื่อกี้ดิสแท็บตรงบ้านเล็กเนาะ ปึ๊บ และเราโหบ้านเล็กด้วยไง เอ้ย มีเสียงด้วย โอ้โห โชคดีอีกแล้ว ขอบคุณครับ เกิดหัวมุมเลยเนาะ โอ้โห เครื่องอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เครื่องห่างกันอยู่ฮะ อ่ะ หน้าต่าง ดำๆตรงนี้แหละ ดำๆ ดูแล้วอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยฮะ เดี๋ยวเรารีบติดตั้งอุปกรณ์ฝั่งนี้ โอเค ตรงไหนมีหญ้าก็วางตรงนั้นแหละครับ มีดิสแท็บกันด้วย เขาแอบเดินตามเราปะเนี่ย ดิสอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆไป ต้องใจเย็นๆ ตัวนี้มีเครื่องเสียงดังครับ อะไรขาวๆ เดี๋ยวเล่นด้วยลูก ยังไม่ว่าง วิ่งมาทางนี้เนาะ เอ้า ตรงนี้ก็มีเสียงครับ เป็นใครเอ่ย เป็นน้องเมก เอ้าไปหนึ่งแผล โอ้โห โดนได้ไง เอา ถูกต้องฮะ มันต้องอย่างเงี้ยแหละ อุ้มยังไง เอ้า หลุดด้วย เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อน โอเค ล็อกเครื่องไปสวยๆครับ อ้าว ต้องเดินห่างอีกนิดนึง โอ้ เครื่องติดก่อน <laughs> เมื่อกี้น่าจะรีบเดินออกมาฮะ เครื่องนั้นติดก่อนเนาะ แหม่ขยันดิดกันเหลือเกิน ใครเป็นคนปั่นเมื่อกี้ อ่ะ งั้นเก็บอันนี้ฮะ เราต้องไปเล่นฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยววางข้างบนบ้าง โอ้โห นี่ก็เด่นเกิน โอเค ปิดลายตรงนี้ไว้ฮะ กันกระโดดหน้าต่าง แล้วดิดจังเลยไง โอเค ใคร ใครเอ่ย นั่นแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนอยากจุกฮะคนนี้ ล้อเลียนเรา เห็นเราเดินตี โอ้โห ยัง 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 เห็นเป็นฆาตกรเดินตีหน่อยไม่ได้เลยฮะ เฮ้ย ตีนี้เล่นเป็นนะ เขาดิสแท็บกันตลอดเลย ขยันดิสซะด้วย อันนี้โดดไหม ไม่โดดเนาะ ข้างบน เรียบร้อยฮะ อ้าว โอ้โห ไอ้นี่ เก็บเลย ใช้งานไม่ได้ <laughs> หมองูตายเพราะงูฮะ ยังไง ก็ยังวนเวียนอยู่ไง อันนี้คงโดด ทันไหม ไม่ทันเนาะ แน่ แน่ ยัง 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนฮะ เดี๋ยวก่อน ฝากไว้ก่อน นะ วางมันตรงกลางดื้อๆเลยเนาะ เรามาดูฝั่งของเราดีกว่า อย่าไปเล่นตามเกมฮะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเช็คบ้านเล็กเนาะ อันนี้เราเห็นคนน้อยมากเลยนะ แล้วก็ดิสแท็บกันเก่งด้วย แทบจะไม่มีใครติดแท็บเลยครับ น่าจะบอกกันเนาะ อาจจะเป็น perk Discord ก็ได้ ฉะนั้นแล้วต้องต้องโซนนิดหนึ่ง เราก็มองเอาไว้ว่าเราอยากโซนตรงไหนเนาะ เงียบกริบเลย คือเงียบมากทุกคน แล้วก็ดิสแท็บด้วย เนี่ยมาไม่เจอใครเลยนะ คือแบบ เล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็น มีร่องมีรอยเนาะ รอยใครก็ไม่รู้ ไม่เจอใครเลยฮะ เดินมันรอบแมป เห็นแต่รอยแต่ไม่เจอคน จุดบูนด้วยครับทุกคน โอ้ นี่นี่นี่เครื่องเสียงดัง อ้าว อ้าว อะไรกันล่ะนั่นน่ะ งั้นเอานี้ก่อนฮะ เอด้า หมั่นไส้ ไงล่ะ ฮะ ขาไม่ค่อยดีอะเนาะ มีแต่ขอใกล้ๆพอดีครับ โอเค
How dare you!
โดนจนได้เนาะ เขาย่อได้ผมก็ยักหัวได้เช่นกันฮะ ถ้าเป็นโกเฟกผมย่อรัวๆเลย เมื่อกี้โดนแถบกันตรงนี้เนาะ กลางที่เดิมฮะ อ้าว หายล็อกแล้ว ปล่อยไปก่อนฮะ เดี๋ยวเราเช็คเช็ครอบๆก่อน อาจจะอยู่แถวนี้ โอ้โห แล้วรีโคฟมันไวมากอะ น่าจะไปรีโคฟกันตรงบูนฮะ เพราะว่าได้ยินเสียงบูนอยู่เนาะ ยังไงบูนก็ต้องเป็นบูนฮิล ไปไม่ถูกเลยฮะ ชะโงกหน่อย เอ้ามีคน มา เอาสักตั้งครับทุกคน เอาไปหนึ่งแผล เล่นเนียนกันน่าดูเลย ดิสแท็บกันเก่งด้วย นั่นแน่ เขารู้ฮะ ว่าห้ามโดดหน้าต่าง อันนี้พับไม้ชัวร์ ถูกต้องครับ ฉีกต่อเลย อ่ะ อันนี้วนไหม พับเลยครับ แปลว่าระแวงอยู่ฮะ เขาไม่กล้าวนจุดที่มีหญ้าเนาะ เป็นอยู่ฮะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ โอ้โห พับเลยเช่นกัน เอาให้หมดลูก ฝั่งนี้ยังไม่ได้พับอะไรเลย เอาเอาเอา คิดเยอะไง แหม่เหลือเครื่องเดียวแล้วครับ พอเจอตี้ที่เขา เล่นกับแท็ปเปอร์เป็นนี่ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ยังไงล่ะลูก อยู่ๆก็ไปเหยียบ ไหนอะเมื่อกี้ เมื่อกี้เหยียบตรงนี้เนาะ เพื่อนมาช่วยไวเหลือเกิน อ่ะ วางไว้ วางมันหน้าด้านๆแหละ สองอันเลย วนไปทางไหนเอ่ย อ๋อ วนตัดนี่ฮะ เรียบร้อย โอเค ถือว่ากับดักทำงานอยู่เนาะ มีใครมาช่วยไหม เดี๋ยวเก็บไปเลย เขาไม่ค่อยวน ต้องวางในที่ที่แบบ เนี่ย อ่ะ วางอย่างนี้แล้วกันอ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะฮะ ดูแล้วเขาคิดเยอะกว่าเรา นี่ไง มียืนบล็อกซะด้วย เหลือเครื่องเดียวแล้ว เดี๋ยวเอาคนนี้นอนก่อนเนาะ โอ้โห พลาดไปฮะ นับ นับวิไม่พอดี เพราะเมื่อกี้มีเสียงอยู่ ไม่น่าใช่มือถือครับ เออ เอาไปหนึ่งแผล ไอคนนี้เข่าไม่ดี ตามหน่อยแล้วกันทุกคน เอาสักทีหนึ่ง สวยฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่อยู่ สวยฮะ แบบนี้ เอ้า นี่ไง นี่ไง มันต้องวางแบบไม่ต้องคิดเยอะฮะ ไอ้พวกนี้มันคิดเยอะกว่าเรา อ่ะ เอาคนนี้เลย โอเค กลับไปหาน้องเมฆเมื่อกี้ฮะ ยังไม่มาเนาะ ยังไม่มาก็ขอบคุณครับ ไปเลย ส่งไปหวันฮะ สวยฮะ มันเหลือเครื่องเดียวแล้ว ต้องขอบคุณน้องเมฆเลย จะได้เล่นง่ายกว่าเดิมครับทุกคน หมั่นไส้เอด้าด้วย ตานี้ไม่ยอม อันนี้เงียบกริบเลยทุกคน ชัดเจนฮะ ใครเหยียบแถบเราอีกแล้ว โอ้โห แล้วก็ช่วยกันไวด้วยไง ทีมเวิร์กกันน่าดูเลยฮะ เพราะว่าจริงๆเขาเขาจะแก้แถบเรายากนะ ถ้าถ้าเขาแก้เองอ่ะ อันนี้น่าจะมีเพื่อนมาช่วยปลดครับ แล้วก็ฮิวกันแล้วด้วย โอ้โห มันไวกันจริงฮะทุกคน มา ไม่เอาดีกว่า เราดูเครื่องของเราดีกว่า อยากเข้าไปก็เข้าไปฮะ เราอยู่โซนของเราเนี่ยแหละ โอเค มันเหลือเครื่องเดียวแล้วอ่ะเนาะ นี่ไง นี่ไง เสียงดัง เสียงดัง อ้าว ไม่ใช่ ยังไม่ได้มาแตะ เอ้า สวัสดีครับ ใครเอ่ย เป็นน้องเอด้าฮะ โอ้โหแข็งซะด้วย เอาตีก็ไม่โดน ลีลาดีเหลือเกิน พับไม้เนาะ อ้าวมาเจอใครวะ เรียบร้อยฮะ <laughs> นี่ฮะวางแบบไม่ต้องคิดเยอะเออ วางสองอันแบบหน้าด้านๆเลยฮะเรา โอเค ลีลาดีก็ต้องแบบนี้แหละฮะ พลิ้วจัดไงขาเขอไม่ได้มอง อันนี้เขาเหยียบเรากี่ครั้งแล้วสองแล้วเนาะ อ่าเก็บก่อนเขารู้แก้วแล้วเฮ้ย เกือบเหยียบทุกคน ที่เราเดินมาปะวะ เอาแยะ อุปกรณ์มันเยอะนักนะฮะ เสียดายเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เขาไม่ได้เหยียบเราเราดันเดินมาข้างบนก่อนเขาสะดุ้งเลย เช็คก่อนฮะ เพื่อความไม่ประมาท ต้นเกมเขาได้เล่นได้ปั่นแล้วไงดิสแท็บกันเพลิน ปั่นกันสบาย แต่เครื่องมันสวยอยู่ฮะ โซนยากอยู่มันมันห่างกันเลยอะ แต่ยังไม่มีเครื่องไหนดังเนาะ นี่ไง นี่ไงเป็นใครเอ่ย นั่นแน่ เขามายืนล่อซะด้วยครับถ้าล่อก็ เอาไปหนึ่งแผลเนาะ อะไรวะเมื่อกี้หยุดย่อปะหรือหยุดดู พับไหม ไม่พับครับ หลอก อ่าชัดเจนฮะเขาไม่กล้าเข้าไม้เลย อันนี้น่าจะโดนละ สวยครับ โอเค แหมล่อเรามาซะมุมแมปเลยครับทุกคน แล้วเครื่องเกือบติดเลยไงประเด็น โดดไปเนาะ โอ้ยเพิ่งจะมีรอยทุกคนเมื่อกี้เหมือนไม่มีรอยนะ เจอเอด้าด้วยฮะ แต่เอาคนนี้ก่อน เอาไปหนึ่งแผลครับ ไม่ร้องสักแอะ ขอบคุณครับ มีเสียงบูนหึงๆเนาะ เออเดินซะรอบหินเลยครับทุกคน ตอนนี้แขวนคนละสองแล้วปะ โอเค กูดาวหมดพอดีฮะเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าจะได้แผลฟรีแล้ว โอ้โหโดดลงไป เอาวางตรงนี้แล้วกันอะ เออเราไม่ได้มาวางข้างบนเลยนี่หว่าเราวางฝั่งเดียวอะ เดี๋ยวไปหาแถบมาวางข้างบนบ้างฮะ อุ้ยตายแล้ว โอ้ตายแล้ว อุ้ย อุ้ยมันเป็นแผนทุกคน โอ้โหว่ะ ก็ว่าเมื่อกี้ทำไมเขาเขาขึ้นมาล่อเนาะ เราคิดไม่ทันฮะ นี่ไงมีบูนแล้วก็ฮิวตรงบูนเสร็จเรียบร้อย เอาแผลไปก่อน เดี๋ยวดับบูนก่อนฮะ ไอ้พวกนี้จะเล่นง่ายเกินไปแล้ว มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนาะ แล้วก็โดนแทงหลังด้วย ตอนแรกคิดว่าโอ้โหได้เล่นสองคนละ กลายเป็นว่าเรา ไปเข้าแผนของน้องเซเบิล
Stupid.
นี่ไงนี่ไงมาฮิวกัน ต้องโดนหน่อยวะ คนนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปสักแผล อุ้ย โอ้โห แหมลีลาดีเหลือเกินฮะอ่าเรียบร้อยฮะ ขอบคุณครับ เช็คก่อนเช็คก่อน อย่างเนาะอ่ะอุ้มเลยดีกว่า โอเคฮะ ประสบความสำเร็จ
Oh, yes, Daddy.
ได้เล่นสองคนแล้ว ไม่มาแตะเนาะ เก็บก่อนเขาน่าจะรู้รู้แก้วแล้ว จ้าเอ๋ เป็นน้องเซเบิลฮะ คนที่แทงหลังเรา แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ อันนี้น่าจะได้แล้วครับหนึ่งแผล ถูกต้องครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เช่นเคยฮะ ดูเสร็จแล้วก็เช็คก่อน ยังไง เขายังวอนอยู่ไง เหมือนจะล่อให้เพื่อนฮะ อ้าวเรียบร้อยฮะอยู่ที่โล่งๆตายยากไหม สวยครับ แล้วก็ดิ่งไปเลยเนาะตรงกลาง ให้ไวเลยฮะผมว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยแหละ นี่ไงนี่ไงเครื่องดัง สวัสดีครับ ซ้ายขวายังไงก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ จ้าเอ๋ เห็นอะไรลางๆ เอาไปหนึ่งแผลครับ เงียบกริบเลยนะ เหมือนเอาอุ้มลกมาฮะ ตีแล้วไม่ร้องสักแอะ ขึ้นไปก็โดนนะ เอายังมีไม้อยู่ฮะ โชคดีอะไรอย่างนี้ เลี้ยวไหม ถูกต้องฮะ ต้องตรงนะ ขอบคุณครับ โอเค mission complete ครับทุกคน ตานี้จัดว่าถ้าไม่ได้น้องเมคช่วยเอาไว้นี่คือแย่เลยเนาะ และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ